สวัสดีครับ คลองเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ เมื่อกี้นี้เห็นภาพแล้วล่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ย เต็มเลยครับ ตามภาพเลยครับ เบื้องต้นนะฮะ ตัวสีแดงเลยครับ แย่ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงกันนะครับ หนุ่มพีทเขาก็ แย่แหละ วันนี้ได้เลิกละ ไม่รู้ว่าได้เป็นตัวหรือยัง เริ่ม อ๋อ มีแป้งมันนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้แป้งมัน ใช้แป้งอะไรได้บ้าง นอกจากแป้งมัน ก็จะมีแป้ง แป้งข้าวเจ้าเนาะ ที่นิยมใช้กัน
ใช่
แป้งข้าวเจ้านี่ก็เห็นหนุ่มพีทบอกว่ามันจะทำให้ไข่มดแดงอ่ะ ไม่ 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 ไม่ติดนะ แต่ถ้าแป้งมันนี่มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยอะนะ เหนียวเหนียวนะครับ ติดนะครับ ธรรมชาติของมดก็ไม่ชอบแป้งพวกนี้นะครับ เขาก็จะหนีเนาะ อันนี้ก็พอแหย่มาเสร็จปุ๊บก็เราก็ เอา โอ้ใช้มือเลยเหรอ โอ้หนุ่มพีชใช้มือเลย โอ้
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไปห้องนู้น
<laughs> ก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเวลาแหย่มาปั๊บเนี่ยก็ <coughs> เดี๋ยวหนุ่มพีชก็จะ ไปทางโน้นต่อเลยนะครับ มันมีอยู่ด้านล่าง ด้านด้านท้ายของสวนอีกนะครับ เดี๋ยว ก็อย่างเงี้ยนะครับ เห็นเลยนะครับ นี่เขาก็จะเดินหนีนะครับ เดินหนีแป้งนะ เดินหนีออกไปก็จะเหลือแต่ไข่มดนะครับ ไข่มดแดง อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็กำลังได้แล้วครับ กำลังได้ละ ส่วนใหญ่พื้นที่อื่นเขาก็จะ แหย่กัน ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ แต่พื้นที่ของเราก็มันยังไม่โตเต็มที่เนาะ แถวบ้านเรียกว่ายังไม่โต่งเต็มที่นะครับ ยังเป็นฝ้าอยู่เนาะ ยังเป็นเม็ดเล็กๆอยู่เลยนะครับ ใช้ประกอบอาหารได้นะครับ ไข่มดแดงเป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่นิยม อันนี้เราก็จะดูภาพนี้ไปก่อน ทำอย่างนี้เขาไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ เดินมาข้างๆ ปีนต้นไม้เท่าที่เห็นตามแถบของของแค่น้อยฟาร์มอย่างนี้นะครับ นี่นี่นี่ ด้านข้างด้าน ที่เป็นต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็จะอาศัยอยู่ตามต้นไม้พวกนี้ แล้วก็สร้างรัง แล้วก็ทำไข่ เอ้ย มีไข่ โอ๊ย ตาย มด มด มดกัดผมละ <laughs> มดกัดผมแล้วแปลว่ามันเดินเข้ามาใกล้ๆ เออ ก็ตรงนี้นะครับทำให้เห็นว่าการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ เรา แต่ที่นี่เราก็จะให้เศษอาหารให้อาหารตามโคนต้นไม้นะครับ ตามโคนต้นไม้อาจจะดูรกหน่อยนะครับ ดูรกหน่อยตรงนี้ ตามโคนต้นไม้อย่างนี้นะครับ เราก็จะ เอาอาหารมาทิ้งไว้ให้เขานะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เห็นทางโน้นก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็เขาก็จะมีน้ำมีอาหารเขาก็จะมาอยู่กันเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ เราก็ไม่ค่อยใช้เคมีแหละ เขาก็เลยมาอยู่กันเยอะนะครับ ยิ่งมีน้ำมีอาหารให้กับเขามีต้นไม้อย่างนี้นะฮะ เขาก็จะสร้างรังนะครับ ช่วงฤดูหนาวใกล้จะเข้าฤดูร้อนแบบนี้ เอ่อ ก็จะเป็นฤดูที่ <coughs> เอ่อ คนแถวนี้นะครับ เขาก็จะแหย่กัน ฟาร์มของเราก็จะ แหย่ไข่มดแดงนะ <laughs> หนุ่มพีทก็จะไปทางโน้นนะครับ ไกลๆโน้นนะครับ ตรงริมโน้นก็จะมีสระน้ำแล้วก็มีเอ่อ มีสระน้ำแล้วก็มีเหมืองชลประทานไกลนะครับ ผมไม่เดินไป ก็จะทำให้ตรงโน้นน่ะเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เหมืองชลประทานน้ำก็จะแห้งแห้งก็จะมีกุ้งหอยปูปลาที่ตายนะครับ ตายก็จะเป็นเศษเล็กเศษน้อย มดเขาก็ได้เป็นอาหารนะครับ แล้วก็ได้น้ำบริเวณนั้นมีสระผมทำทิ้งไว้นะครับ เขาก็สร้างรัง ไว้ตรงโน้นเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ มดก็จะ เดินลงมากินน้ำตรงนี้ได้นะครับ บางทีพวกเราก็จะช่วยเขาโดยการ ตักน้ำใส่กระบอกไม้ หรือว่าเป็นขวด น้ำอัดลมก็ได้ครับ ไป วางทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ดังกล่าวที่เห็นอย่างเงี้ยฮะ ก็จะทำให้มดแดงมีน้ำนะครับ แล้วก็มีอาหาร เขาก็จะกินเศษอาหาร เศษผัก เขากินทุกอย่างนะครับ ที่เขาจะกินได้เนาะ เขาก็จะสร้างรัง แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ หนุ่มพีทเขาก็แย่ออกมา ตอนนี้ก็ <coughs> เมื่อกี้นี้ที่เขาเทไว้ก็เขาก็คงพากันเดินแล้วล่ะ ก็จะเหลือไข่แล้ว เดี๋ยวผมจะพาเวียนไปดูอีกทีนึง นะครับ เนี่ยครับก็จะชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์นะครับ <coughs> ถ้าเราเกื้อกูลกันด้วย เอ่อไมตรีที่ดีคือการไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เราก็จะอยู่ด้วยกันได้นะครับ เราก็พึ่งพากันได้ อ๋อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ แต่เดี๋ยวก็ได้มาอีกนะครับ ได้มาอีกเยอะเลยอ่าช่วงหนุ่มพีทเขาไปแย่นะครับ เราก็จะพามาดูสภาพแวดล้อมที่ เอ่อ มดแดงชอบอยู่นะครับ อันนี้ก็พอดีผมมูฟเข้ามาที่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มก็ไม่ถึงกิโลครับ สภาพแวดล้อมที่นี่ก็จะ โอ้เอ่อแบบเขียวขจีนะครับ เพราะต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ อันนี้ต้นมะม่วงนะครับ เขาก็ชอบอยู่อย่างนี้นะฮะเนี่ย ต้นมะม่วงนะครับ ที่นี่จะชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าเราก่อนหน้านี้เราทำสวนกันที่นี่ก็ เอ่อ บริเวณรั้วบ้านหรืออะไรที่นี่ก็จะค่อนข้างต้นไม้จะเยอะนะครับ ก็จะปลูกทุกอย่างแล้วครับ หลายๆอย่างเลยใส่ลงไปนะครับ มดแดงเขาก็มีอาหารมีอะไรเยอะแยะนะครับ อาทิเช่นต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ เราก็จะมีโอ่งน้ำไว้อย่างนี้นะครับ เขาก็จะมากินนะครับ แล้วก็เอาเศษอาหารให้บ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างรังมดนะครับ ที่เขาจะอยู่ อ่า เดี๋ยวให้หนุ่มพีทช่วยชี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่า เรา
ตรงนี้
เอากล้องไปจิ้มให้ เห็นไหม อยู่ไหนพีท
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อนะครับ
นี่นี่
เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่
ผมเตี้ยไง <laughs> พีทเขาสูงฮะ
นี่นี่ตรงนี้
เนี่ยครับ เขาอยู่อย่างนี้เลยนะ เขาอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เราก็แหย่เขาออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ว่าหนุ่มพีทจะแหย่มาเป็นไงอ่าพอ พอก่อน โอเค อ่าครับ มาดูผลงานกันนะครับ ก็อันนี้แหย่ในบ้านนะครับ มันก็ยังเป็นฝ้าเนาะ
เป็นฝ้าแต่
มัน มันก็ยังไม่
แต่แต่มันก็ยังดีกว่า
ไม่ไม่โต่งเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าที่
ดีกว่าที่ที่นา
ที่ ที่ฟาร์มนะครับ
ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มนั้นเป็นฝ้าเม็ดเล็กๆ แต่ก็ทานได้หมดละครับ อร่อย <laughs> ยังไงก็อร่อยเนาะ แกงแล้วก็ใส่วุ้นเส้นซะหน่อยเนาะชะอม
พอดีหนุ่มตุ้มเขาใจร้อนก็เลยแหย่ให้เขา
<laughs> ก็ไม่เชิงหรอก <laughs> กลัวคนอื่นเขามาแอบแหย่นะครับ ก็เลยแหย่นะครับ ก็คือพอเราใช้แป้งมันใช้อะไรนะครับ มดก็จะเดินหนีนะครับ เดินหนีออกไปก็
จะจะไม่ฆ่ามดเนาะ
มันก็จะเข้าไปขึ้นบนต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเศษที่เรา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เศษ เศษไข่ที่มันเล็กๆนะครับ
ไข่ เล็ก
ร่วงหล่นตามพื้นดินบริเวณใต้ต้นพวกนี้นะครับ มดเขาไอ้ที่ตัวที่เดินหนีไปนะครับ ถ้า เอ่อ มันก็จะคาบเนาะ คาบแล้วก็กลับขึ้นไปบนต้นไม้แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กลับขึ้นไปแล้วก็รีบสร้างรังใหม่เลยนะครับ อีกประมาณสัก สิบ วัน สิบห้า วันเนี่ย เราก็สามารถแหย่รังใหม่นั้น ซึ่งจะ มัน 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 มันจะ เขาเรียกอะไร มัน มันโต่งไวเนาะ ทีเนี้ยรอบเนี้ยมันก็จะโต่งไวนะครับ ที่มันคาบขึ้นไปใหม่นะครับ เขาจะเร่งรีบทำ เขา โอ้โอ้ย มดกัด <laughs> เขาจะเร่งยังไงให้มันโต่งกว่านี้ครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับเนี่ย
ๆได้เยอะ
อาจจะแหย่เร็วเกินไปนิดนึงนะครับ มันก็อาจจะดู
อย่าแล้วเกินนิดนึง
แต่ก็ได้นะครับ แต่ก็ได้นะครับ ด้วย ด้วย ด้วยเวลาแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลากันสักเท่าไหร่นะครับ กว่าจะหาวันว่างแหย่กันได้นะครับ วันนี้คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ เราสองคนก็มาเห็นอีกหนึ่งวิถีความเป็นอยู่นะครับ หนึ่งวิถีความเป็นอยู่ของ ของเรานะครับ ของชาวบ้านแถบนี้ด้วยละครับ ที่ฤดูนี้ก็ไข่มดแดงนี่เป็นอาหารยอดฮิตยอดนิยมนะครับ อยู่ตามต้นไม้เขียวๆงี้นะครับ เราให้น้ำให้อาหารเขา เอ่อ ให้น้ำให้อาหารเขาก็จะพูด โอ้โห มดก็กัดผมเลย <laughs> กับพื้นตอนนี้มดเต็มนะครับ ให้น้ำให้อาหารก็คือเนี่ยครับเอาวางไว้ใต้ต้นนะครับ เอาอาหารมาวางไว้ใต้ต้นเราทำเป็นตะกร้าก็ได้นะฮะทำเป็นตะกร้าก็ได้ แล้วก็มีแหล่งน้ำผมก็จะมีโอ่งน้ำอยู่มุมโน้นนะครับ มุมของท้ายบ้านนะฮะเขาก็มากินแล้วก็สร้างรังนะครับทำแบบนี้ก็ได้ถือว่าเลี้ยงนะครับ ถือว่าเลี้ยงก็ได้นะครับถือว่าเป็นการเลี้ยง
แหย่ได้ไปถึงพฤษภาเลย
อันนี้ก็หนุ่มพีทบอกว่าทุกแหย่ได้ทุก สิบห้า วันจนถึงเดือนพฤษภาตอนนี้ก็กุมภานะฮะเราก็จะมีอาหาร โอ้โห เมนูหลากหลายนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะคิดเอา โอ้โห มดกัดผมใหญ่ <laughs> วันนี้ยังไงเดี๋ยวผมขอไปไล่มดกันก่อนนะฮะ <laughs> ภาพสั่นละมดกัดแขน ยังไงเราสองคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเอ่อถือว่าพากินพาเที่ยวนะครับ พากินพาเที่ยวหากันได้เองนะฮะทำได้เองนะครับ ทุกท่านสามารถทำได้สามารถเลี้ยงได้นะครับ ใครมีต้นไม้ใหญ่ โอ้โห มดเยอะเลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม